วันนี้ค่ะ ไปเนะจะมาเอะอะช็อป
กูมีภารกิจมาจากโนต
เวอ
จ
ร์
ริงๆ
เฮ้ยมึงชุดมันน่ารักมา
มึงเนี่ยคือกูซื้อ
กเฮ้ยสวยมากๆเนื้อผ้าดีมากเลยอะซื้ออะไรดีอะเครียดไปหมดแล้วอะ
เร็วๆซื้อให้ตัวเองเร็วๆวัน
ทำไมอยู่ดีเขาใจดีอะมึงดีแบบแปลกๆไหมไป
บ้า
มึงจะให้กูแดกเป็นหมื่นๆครับกูเราจะเป็นเจ้าสาวแล้วเว้ย
ภารกิจพิชิตเจ้าสาวขอดูพุงหน่อย
เป็นใส่ชุดออกกำลังกายเกี่ยวอะไรเข้าไปไม่ได้มากมึงว่าอย่างนี้กี่แคล
เพื่อให้รู้สึกว่า โอ้โห สุดๆอ่ะ
อืม
อร่อยเหลือเกิน
ไปเนะเอะอะ
วันนี้นะคะกูมีภารกิจมาจากโนต
บ้า
จริงๆ
ภารกิจอะไรวะ
กูแอบไปคุยกับโนตมาคือในเมื่อมึงกำลังจะเป็นเจ้าสาวใช่ปะกูเลยเหมือนคุยกับโนต
ให้กูซื้อเพชร
โอ้โหเพชรเลยเหรอ คือโนตอะก็อยากให้เนะเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนลุคบ้างวันนี้โนตก็เลยบอกว่าเอ้ยปายช่วยเราหน่อยดีเราอยากให้เนะเปลี่ยนลุคแต่ว่าโนตมีเงินมาให้มึงนะเว้ยไม่ใช่ปกติ
อืม เวอ
จ
ร์
ริงๆเดี๋ยววันนี้จะพาเนะไปช็อปให้กระหน่ำ
แล้วจะพากูออกข้างนอกใช่ปะให้กูแต่งตัวสวยเชียว
ช็อปออนไลน์ไหมล่ะ
นึกว่าจะได้ออกไปข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวพาออกไปทีหลังแต่ว่าวันนี้ไปช็อปก่อน
อ่าโอเคโอเค
วันนี้นะในเมื่อโนตอะให้เงินมึงมากูอะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยกูจะให้มึงช้อปปิ้งในแบบที่คุ้มที่สุดมึงตอนเนี้ยไลน์เขามีช็อปชิมใช้เว้ย
อืม สุดคือยังไง ช็อปชิมใช้
มึงไม่เข้าใจหรอกเพราะมึงเป็นคน low tech เรื่องอะไรแบบเนี้ย
นี่คือต้องช็อปในไหนออนไลน์
ช็อปในไลน์
ไลน์ช้อปปิ้ง
กูจะบอกเลยนะทุกคนมีไลน์เพราะฉะนั้นกูจะให้มึงช็อปในไลน์วันนี้เอามือถือมึงขึ้นมาอย่างเสื้อผ้าตัวนี้อ่ะกูก็ซื้อใน LINE Shopping นะเว้ยกูซื้อ
เออกูอยากรู้มาตั้งนานแล้วว่าเสื้อผ้าใน LINE Shopping มันตรงปกปะ
ตรงปกมากเอางี้เดี๋ยวกูกูกำลังจะไปทำงานต่อกูมีเสื้อผ้าที่กูซื้อจากใน LINE Shopping แล้วกู
นี่คือกระเป๋าที่ไปไปทำงานเหรอคะ
ไปทำงานคือมันออกมาเป็นแบบในปกเลย
จริงเหรอ
มึงรู้ป่าวว่าข้อดีของมันคืออะไรถ้าเกิดว่ามึงซื้อผ่านแอปบางแอปมึงคืนเสื้อผ้าไม่ได้หรือว่ามึงเปลี่ยนไซส์ไม่ได้แต่ใน ไลน์อ่ะมัน connect ได้กับแบรนด์โดยตรงกูอ่ะมีเสื้อที่กูซื้อมาแล้วกูใส่ไม่ได้เพราะมันติดที่หน้าอกแล้วกูทักไปบอกเขาว่าขอเปลี่ยนได้ไหมเขาบอกว่าได้ค่ะเปลี่ยนไซส์ได้เลย
อยาก เอาจริงๆป้าใน LINE Shopping นะกูเคยซื้อแต่ของแบบปัญญาอ่อนมากๆมึงอยากรู้ปะ
อยากดู
กูซื้อประจำเลยเว้ยร้านเจแปนกับฮอลิกว่าแบบสาวๆก็เคยไปดูอะ
คือกูจะบอกว่ามันมีร้านหลากหลายประเภทมากอยู่ใน LINE Shopping อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของเขาเอ้ย อันนี้ด้วยเหรอ
อาโนเอ็กโซดาพินติ้งเขายังสั่งได้อยู่อันนี้คือเขาก็เหมือนขายใน LINE Shopping มันทำให้กูเพิ่งรู้จัก
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
LINE Shopping จากตรงนั้นเองอะคือมึงว่า LINE Shopping เนี่ยมันทำให้คนอะได้เหมือนเปิดหน้าร้านในนั้นง่ายปะ
ถูกต้องง่ายมากๆเว้ยแล้วข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคือสมมติถ้ามึงจะใช้วันนี้ส่งวันนี้สั่งวันนี้ได้เลย
แล้วเราบอกเขายังไงเรามีปุ่มกดไหม
คือมันจะมีปุ่มที่เข้าไปคุยกับร้านได้อันนี้คืออันที่กูซื้อแล้วร้านมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ Pay with Rabbit Line Pay แล้วกูก็ทักไปในร้านได้คุยกับเขาได้ว่า
อ๋อ ทักตรงไหนอะ
ก็แชทเข้าไปเลยว่าโทษนะคะขอเปลี่ยนไซส์หน่อยเขาจะยินดีให้มึงเปลี่ยนไซส์ได้เลยเว้ย
อ๋อ แล้วอย่าบอกนะว่าเสื้อตัวเนี้ยมึงก็ซื้อ
ใช่
มึงใจดีทำไมเพราะว่าช็อปชิมใช้มึงได้ point ใช่ปะ
ใช่
เอาว่ามาเลยดีกว่าตอนนี้ LINE Shopping เขามี point อะไรบ้างคะ
โอเค เราเปิดไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวเราจะสอนเนะว่าเวลาเข้าอ่ะ มันต้องเข้าตรงไหน กดเข้ามาใน ไลน์ นะคะ ตรงนี้คือคำว่า wallet เห็นไหม กดเข้าไปใน ไลน์ Shopping เขาจะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะ สังเกตร้านอย่างที่เราเคยซื้อบ่อยๆ คือร้านอย่างนี้ อ่ะเขาจะมีคำว่าตัว point back
อืม
อ่ะสมมุติเรากดปุ๊บ อันนี้คือตัวที่กูซื้อจากในนี้จริงๆ และมีหลายตัวมากนะคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
Order สามร้อย to earn สามสิบ point spend สามร้อย for Line Man discount code เว้ย
อ๋อ
เออ อ่ะ กดเข้าไปสมมุติกูเลือกละ add to cart ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ my cart มีหลายอย่างมากนะคะ อ่ะ เหลือหนึ่งตัว เขาบอกว่าลองกดเข้าไปดูนะ
อ่ะถ้าใครอยากเช็ค point ก็เข้าเลือกเช็ค point
เข้าไปดูในนี้ สามร้อย บาทถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ สามสิบ point หลายคนน่ะไม่สนใจเรื่องของ point แต่
กูไม่รู้จริงๆ
point พวกนี้ สามสิบ point คือมีมูลค่า สามสิบ บาท
หนึ่ง point คือหนึ่งบาทเลยเหรอ
ถูกต้อง
ก็ let's say minimum สามร้อยถึงหนึ่งพันคุณได้แล้วสามสิบ point
กูขอแบบบอกเคล็ดลับมึงอีกนิดนึงได้ปะเผื่อใครถ้าดูอยู่
โอ้ ได้
คือถ้ามึงซื้อวันศุกร์เว้ยศุกร์ที่ สิบแปด กับศุกร์ที่ ยี่สิบห้า point มึงจะคูณ สาม สมมุติว่ามึงซื้อเสื้อตัวเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กูจะได้ หนึ่งร้อย point วันนี้ ถ้ากูซื้อ สิบแปด กับ ยี่สิบห้า จะได้เป็น สามร้อย point คูณสาม
แต่แค่สองวันนี้เหรอ
สองวันนี้ ศุกร์ไหนไม่เท่าศุกร์นี้ เข้าใจยังแล้วไอ้สามร้อย
อืม
point เนี่ย เอาไปทำอะไรได้ เอาไปซื้อร้านอื่นลด สามร้อย บาท เอาง่ายๆนะคะ สามร้อย บาทถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือ สามสิบ point ปลดเข้ามาในนี้มันจะมีบอกทุกอย่างเลย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย point สองพัน
เออ
ขึ้นไปได้ สองร้อยห้าสิบ ถ้าซื้อ สิบแปด กับ ยี่สิบห้า ทุกอย่างคูณ สาม
โหคุ้ม
แล้วเอาพวกนี้ไปช้อปปิ้งต่อ มึงซื้อเสร็จสมมุติกูโอเคกูกดกู buy now อย่างเดียวเลยที่ขอให้ทำนะคะ คือขอจ่ายด้วย Rabbit Line Pay
อ่าทำไมอ่ะ
เพราะว่า point พวกนี้มันจะอยู่ใน Rabbit Line Pay
อ๋อ
ขออย่างเดียวเลยแค่นั้นค่ะ อ่ะสมมติกูกดเรียบร้อย place order เลยวันนี้ เติมงงเติมเงินเข้าไปทุกอย่างในไลน์
อ๋อ
Shopping เขาจะส่งมาให้มึงว่ากูได้เงินละ สามร้อย บาท
ลดแล้วก็เอาเนี้ยแหละ
ไปซื้อของกินได้เพิ่มกู
งั้นมาช็อปกันเลย
กูให้มึงช้อปปิ้งได้คุ้มที่สุด แล้วก็กินอิ่มด้วย
จริง
โอเค เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
โอ้โห
สนุกใหญ่เลยนะ
เอาจริงๆเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจริงๆมึงอ่านโปรโมชั่นอะ
คือเปิดมาถึงมาเจอเลยเว้ย ใน ไลน์ Shopping หลายคนถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใช้นะคะ แนะนำมาก กูอะเริ่มซื้อจากตอนที่มันให้ point เนี่ยแหละ กูซื้อทุกอย่างมึง
อืม
จะบอกว่าใน ไลน์ Shopping อ่ะมันไม่ได้มีแค่เสื้อผ้านะ
เออ
มันมีโรงแรมด้วยมันมีพวกสปาต่างๆด้วย
จริงเหรอ
แต่แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ point เยอะที่สุด ให้ดูตัวอักษรที่มีตัว P ที่เราขึ้นให้ดูเมื่อกี้
อ่ะกูแบ่งให้มึงสองพันมึงเลือกอะไรก็ได้
จริงเหรอ ได้แล้ว <laughs> ใส่ตะกร้าเอาไว้แล้ว
กูเอาตัวนี้ตัวนี้ดี
ตัวนี้ก็น่ารักนะกดเข้าไปดูก่อนดิ เฮ้ยอันนี้น่ารักกว่านี้
อ่ะอ่ะอ่ะเอา
กดเลย
แล้วนี้มี point ป่ะ อ๋อนี่ไง
อืม
Add to cart ก่อน
yes
แล้วกูเอาอีกตัวได้ป่ะ
ได้
อันนี้ อันนี้น่ารักอะ
อ่ะเลื่อนดูดิ น่ารัก อ่ะเลือก
Add to cart แล้วไงต่อ
อ่ะ กดเลือกเลยค่ะ สองอันเลย อ่ะ buy เลย
แล้วก็กด buy now
เย็บ รอสักครู่ นี่เขาบอกมาแล้ว
อ๋อนี่ไง earn point
เนี่ยสมมติถ้าเกิดว่ามึงจะจ่ายด้วย point ด้วย discount ไปเลยเฮ้ย
กูลดได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทกูลด
เออลองกดกดลดดิ เลือกส่งค่ะ เอาส่งแบบไหน เห็นไหมมึง มันมี Kerry same day มันมีหลายอย่างให้เลือก
โอ้ย same day ก็คือวันนี้เลยเหรอเอา
เย็บ
same day ดิวะ
จ่ายด้วย Rabbit Line Pay อ่ะ เนี่ยแหละ place order
เฮ้ยมึงสนุกอ่ะนี่ไงร้านเขาส่ง message มา
ถูกค่ะ ทีเนี้ย Rabbit Line Pay นะ บอกเลยสำหรับใครเนี่ยที่ไม่มีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ให้กด add money ก่อน
Add money ก่อน
แล้วก็เอาไปจ่ายได้หลายช่องทางคือ Bank Account ก็ได้ Mobile Banking ก็ได้ แล้วแต่เลย
Mobile banking ใช่ปะอ๋ออ่ะอ่ะโอเค
อ่ะระหว่างนี้คือพี่เนกำลังใส่เงินเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นคือไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิตก็ซื้อได้
ใส่ไม่ห้าพันเลย
เฮ้ย
จริง
ตอนนี้พี่เนมีเงินแล้วนะคะ Pay with Rabbit Line Pay ปึ๊บ Pay with point
ทำไม ปึ๊บ แล้วมันจะมี PIN ขึ้นมาเหรอ
Pay
Done Claim discount code เหรอ
เออ เคลมเลย เคลมเลย
เคลมเลย กูได้
มาแล้ว
กดเลยเหรอ กดเหรอ
เออ อันนี้ก็ไปใช้ได้เลยใน Line Man
อ๋อ
เห็นไหมได้แล้วค่ะ
และอันนี้กูต้อง save ปะ
จริงๆ ไม่ต้อง save ก็ได้กดเข้าไปเขาให้ใช้โค้ดได้เลย เนี่ยเป็นข้อดี
อ๋อเหรอ
ข้อดีของเขานะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบแบรนด์อื่นๆนะก็คือมึงจะต้องเอาโค้ดเนี่ยแคปหน้าจอไปกรอกโค้ดตอนจ่ายเงินมันยุ่งยาก
เออ
แต่ของไลน์มันไม่ยุ่งยากเลย มันง่ายมากๆ เข้าไปใช้ได้เลยโดยที่ซื้อ LINE MAN อ่ะก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปนั่งกรอกโค้ดใดๆ เดี๋ยวไปให้ดูว่าทำไง แต่ตอนนี้เลือกซื้อของก่อนจะเอาอะไรอีก
โอเคเลือกอีก เอาอันไหนมาใช้ด้วยกันได้ด้วยดีกว่า
เออเออ
เข้า wallet LINE Shopping มึงมึงชอบช็อปร้านไหนที่สุด
หลายช้อปปิ้ง กูชอบหลายร้านมาก Fabric and Co กูก็ชอบเนี่ยมึงกูมีเสื้อ
Fabric
Fabric and Co ด้วย
เฮ้ยมึงชุดมันน่ารักมาก
มึงเนี่ยคือกูซื้อจาก Fabric and Co เว้ยแบบเสื้อผ้าแบบดีมากๆเลยเว้ย
โอ้ ย มันเป็นแบบชุดผู้หญิงอะมึง
เป็นแบบ มันเป็นชะนี
ไหนไหนไหนอะยืนยืนยืนดูให้หน่อย
เนี่ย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 กูชอบมาก เพราะว่ามันเหมาะกับกูมากๆเลย
กูจะใส่อะไรอย่างนี้เข้าปะวะ
ก็เป็น
เฮ้ยสวยมากๆเนื้อผ้าดีมากเลยอะ
แน่นอน
มึงขอดูตัวสีชมพูหน่อยดิ ตัวเป็นชุดแบบซาตินของเขาอะ
เนี่ยเป็นซาติน
มึงเสื้อผ้าร้านนี้คือดีงง
ผ้าดีมาก ตรงปกมาก แล้วที่สำคัญคือกูเคยให้ร้านอะกูทักไปแบบส่วนตัว เออโทษนะคะ อยากให้ส่งมาตอนนี้เลย ร้านทำให้กูเว้ย เนี่ยแหละ กูซื้อแทบทุกตัวกับเขา
ซื้ออะไรดีอะเครียดไปหมดแล้วอะ
เร็วๆ ซื้อให้ตัวเองเร็วๆวัน
ทำไมอยู่ดีเขาใจดีอะ
เออ
มึงมีแผนใช่ไหม
ไม่ไม่มี
มึงมีแผนอะไรปะ
ไม่มี โน้ตเขาอยากจะ spoil มึง ระหว่างนี้นะคะ เราจะให้เนะกดช็อปให้เยอะที่สุดนะคะ ทุกสิ่งที่เนะอยากได้
มึงดีแบบแปลกๆนะอีปาย
บ้า กูดีกับมึงอยู่แล้ว ตั้งนานแล้ว พอแล้วใช่ปะ
กูเลือกไปเยอะมากห้าหกเจ็ดตัว
เดี๋ยวกูบอกโน้ตให้
ได้
แต่มันมีโจทย์เพิ่ม
อะไร
<laughs> พอยทั้งหมดที่มึงได้เมื่อกี้ มึงต้องไปซื้อของใน LINE MAN สั่งอาหารมาให้หมด point และแดกให้หมด กูมีวิดีโอจากโน้ตมาด้วย ไปดู
เธอช็อปไปเท่าไหร่ เธอจะได้ point มาแลกเป็นอาหาร แล้วเธอจะต้องกินกันให้หมดทุกชิ้นทุกจานที่เธอสั่งมา โอเค
หน้ามึงมีความสุขเลยนะปายมันยังไงหรอ
กูเป็นคนสั่งอาหาร
เท่าไหร่เนี่ย
ก็เท่าที่พอยมึงมีอะกูรู้ว่ามึงทำอันนี้ไม่เป็นมึงต้องศึกษาเว้ยมันจะได้แบบดีกับชีวิตมึง
อ่ะไหน
สมมติว่า
เกลียดพิซซ่าเหรอเอาแมคโดนัลด์ได้ได้ปะ
เอาแม็กด้วยได้
มึงจะให้กูแดกเป็นหมื่นๆครับกูเราจะเป็นเจ้าสาวแล้วเว้ย
โนตไงไม่ใช่กูซะเลย แป้งหนานุ่ม
เอ้ยกูชอบแป้งหนานุ่ม
เฮ้ย buy one get one free อะ
<laughs> พอแล้วมันจะคุ้มค่าไปไหน
เดี๋ยวกูสอนนะ
อืม
คือสมมติเวลามึงซื้อปุ๊บอะกดเข้ามาในนี้ แนะนำให้มึงลองไปดูในคูปองก่อน ไอที่มึงซื้อไปเมื่อกี้ apply คูปองมันอยู่ในนี้นะ
อ๋อ
ร้อยห้าสิบบาท discount ที่เราได้เมื่อกี้จำได้ปะสองต่อสองแอปกด apply
แต่ว่ากูต้องเก็บสองอันไว้ใช้แยกถูกปะ
ใช่ ก็ใช้ได้สองครั้งไง
เออ
ถ้าเกิดว่าเนจะซื้ออาหารแบบมื้อเย็นรอบหน้าเนก็ใช้อันนี้ได้ เสร็จปุ๊บเนก็คือจ่ายเรียบร้อยแค่นี้โดยไม่ต้องกรอกโค้ดอะไรอย่างที่บอก
เอา เออเออ
แค่นี้เลยเว้ย เดี๋ยวกูจะเลือกอาหาร
นี่ร้านอะไรคะ
ร้านชื่อ Ivory Coast Almond ค่ะ
โอ้ยอาหารดีอ่ะ
ใช่ มึงได้กินเยอะแน่
ไม่ต้องใจดีกับกูขนาดนั้นก็ได้นะ
ๆ หนูเน request McDonald ด้วย
เอาชุดแม็กฟิตซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดีกว่า
เอากูกินด้วย
บายก็สอนว่าให้กด add คูปอง
apply คูปอง
แล้วกูก็มีอันนี้
apply อีก เห็นไหมได้อีก เห็นเป้า ลดเลยทันทีเหลือเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาท ได้แล้วเก้าสิบเก้าบาท รอค่ะ รอ
มันมันง่ายมากขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงมันง่ายมากเว้ยถึงบอกไงว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่เป็นแนะนำเลยจริงๆ เพราะว่าเหตุผลคือ มึงไม่ต้องใส่กรอกโค้ดใด ๆ มึงแค่กด apply คูปองแบบที่กูสอน confirm ว่าง่ายมาก ภารกิจพิชิตเจ้าสาว ขอดูพุงหน่อย
ไปเดี๋ยวไปกินกันขอสั่งเพิ่มก่อน เพราะว่าพอยังไม่หมดกูโดนทำโทษเยอะมากเลยอ่ะ
โอเค อือหือสิ่งที่เนะสั่งนะคะอ้วนล้วน
เป็นใส่ชุดออกกำลัง
เพื่อให้รู้สึกว่า
เกี่ยวอะไรเข้าไปไม่ได้มากกฎของพี่ยิปซีเขาบอกให้ชุดน้อยชิ้น
แต่นี่ของเนหมดเลยของเนคนเดียว
มึงจะไม่ช่วยกินเหรอ
ช่วยกินนิดนึง
มึงว่าอย่างนี้กี่แคล
โอ้โห สุดๆอ่ะ อร่อยเหลือเกิน เดี๋ยวกูไปนั่งกินด้วยดีกว่า ไม่ไหวละ มึงคุ้มเฮียเก้าสิบเก้าบาท
แม็กเก้าสิบเก้าบาทได้แบบสองเซต
เนี่ยเหรอเก้าสิบเก้าบาทโอ้ยน่ากินมากเลยแล้วมันอร่อยด้วยนะ
ข้าวแกงข้างนอกอะ
โอ้ตาย
อืม
ค่ะ
ป้าบอกไม่ได้สองร้อยสองถาดสามร้อย
ถูกมาก
มามากินบ้าง
น่ากินมาก โอ้แม่ชอบฮาวาเอียนมากสั่งทีไรฮาวาเอียนทุกที
กูชอบกินแป้งมากๆกูว่ากูกินได้สี่ชิ้น
สี่ชิ้นเลยเหรอ กูว่าสองกูอิ่ม
แม่กินได้กี่ชิ้น
สองชิ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาใส่เครื่องเยอะใส่ทุกอย่างเยอะไปหมดเลย เครื่องไม่หวงเครื่องอื้อหืออื้อหือ
ฝากไว้นะคะ ใครก็ตามที่อยากจะช้อปปิ้งช็อปชิมใช้ให้คุ้มนะคะ ใช้ LINE Shopping แล้วมาซื้ออาหารกินต่อที่ LINE MAN นะคะ ตอนนี้ point คูณสามรับรองว่าคุ้มที่สุดคุ้มที่สุด
ชอบชิมใช้ชอบชิมใช้
ชอบชิมใช้
ฝากบอกว่าขอบคุณพี่โนตนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ในงานช้อปปิ้งให้แต่วันนี้แฟนคงกินไม่หมด ขอบคุณที่แอบไปทำ challenge กับพี่ปาย
ภารกิจพิชิตหุ่นของเน
กูสัญญาว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่กินแป้ง นอกนั้นฉันจะหุ่นเหมือนยิปซี่